โบ ร่ำไห้เพิ่งคุยสถานะก๊อตก่อนออกรายการจังหวัดจันทบุรีแบบมึนๆอึ้งๆมดดำยังช็อก ไม่เคยหยุดรักฝ่ายชายยิ่งเห็นภาพหวานในอดีตยิ่งจี๊ดโบ เบญจวรรณร่ำไห้เพิ่งคุยสถานะก๊อตก่อนออกรายการจังหวัดจันทบุรีแบบมึนๆอึ้งๆมดดำยังช็อก วันที่ 11 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 66 มาเปิดใจครั้งแรกกับเรื่องราวความรักโบ เบญจวรรณถึงกับปล่อยโฮร้องไห้หนักเกือบตลอดรายการเพราะเพิ่งได้คุยกับก๊อตจิรายุแฟนหนุ่มและเลิกกันก่อนเข้ารายการแฉกับนบดำคชาภาเริ่มเปิดใจยังไม่ทันได้ถามอะไรโบก็น้ำตาคลอแล้ว โบเผยความรู้สึกไม่เคยไม่มั่นใจในความรักของเรา10 ปีมันอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างแต่โบอยู่ในจุดที่งงอยู่ตอนนี้จริงๆเรื่องนี้ที่มีการพูดถึงจริงๆตั้งแต่ต้นปีจนวันครบรอบเราก็ยังมีการเฉลิมฉลองกันครบรอบ8 เดือนกุมภาพันธ์ทุกอย่างยังดูโอเควาเลนไทน์ก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันไม่รู้สึกว่ามีสัญญาณอะไรหรือโบมองข้ามไม่แน่ใจ พอกลับมาเริ่มไม่เหมือนเดิมเขาอยากขอเวลาไปอยู่กับตัวเองที่ผ่านมาก็มีโมเมนต์นี้เราอาจจะเหนื่อยล้าจากงานเขาอาจจะขอเวลาไปอยู่แบบนั้นผ่านมาเดือนกว่า2 เดือนกว่าพอได้คุยเหมือนมีความไม่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆก็เงียบหายกันไป ถามว่าไม่ได้ติดต่อกันเลยเดือน2 เดือนโบตอบว่าใช่แต่ไม่มีลดรูปกันไม่มี unfollow แต่แค่ตอนนั้นไม่รู้จะยังไงโบแค่เอารูปไปเก็บไว้เวลาใครมาคอมเมนต์รูปนั้นจะเด้งแต่โบสับสนอยู่มันต้องยังไงเขาบอกเดี๋ยวไปจัดการอาทิตย์ที่แล้วโบได้ติดต่อเข้าไปแล้วบอกเข้าไปว่าโบจะไปทำงานอาจจะมีการพูดถึงขอคุยหน่อยได้ไหมว่าอะไรยังไง ถามว่าคือรายการนี้โบเผยก็คือได้คุยกันวันนี้ก่อนเข้ารายการใช่ สรุปของหนูคือทุกอย่างจังหวัดจันทบุรีแล้วโบตอบว่าใช่น้ำตาไหลมันปุบปัดเนาะนบดำจับมือปลอบเราแค่ยังไม่อยากยอมแพ้เราแค่คิดว่า10 ปีมันมีอะไรดีๆด้วยกันมันเติบโตมาด้วยกันผ่านหลายอย่างมันไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถคุยเคลียร์กันได้มันมาถึงจริงก็แค่จังหวัดจันทบุรีแล้วพูดจริงๆโบยังมึนๆอึ้งๆอยู่เพราะมันสดมากได้ลองคุยกันหรือยังโบตอบว่าคุยวันนี้หมดแล้วเลยเขาเพิ่งให้คำตอบวันนี้เขาอาจจะให้สัญญาณมาพักหนึ่งแล้วเขาให้สัญญาณห่างกันสักพักตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วปีใหม่อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่โบลงไปคือความทรงจำดีดีโบก็ไม่รู้คือสัญญาณอะไรอาจจะมีพูดไม่เข้าหูบ้างแต่เราอาจคิดว่าไม่มีสิ่งกระตุ้นอะไรแต่มาวันนี้พยายามบอกเขานะมีอะไรที่เราสามารถคุยกันได้ไหมแต่แบบโบไม่รู้ ถามว่าได้คุยในจุดที่ต่อไม่ติดไหมโบยอมรับว่ามีคุยแต่ขอไม่พูดถึงแล้วกันอยากไปเคลียร์กับเขาไหมอยากร้องไห้ถามว่ายังงงอยู่ว่ามันห่างกันได้ยังไงโบยังไม่หยุดรักเขาแค่ไม่รู้ว่าจุดพลิกมันคือตอนไหนเขาเองก็อาจจะลำบากใจที่จะพูดโบปล่อยโฮไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ ถ้าเขาฟังอยู่จะบอกอะไรโบกล่าวว่าหนูบอกไปแล้วว่าหนูรักเขา10 ปีที่อยู่กับเขามาตลอดไม่ว่าจะเจออัพหรือดาวเราเติบโตและพัฒนากันมาเรื่อยๆภาพมันดีขึ้นมาเรื่อยๆโบรู้ว่าเขารู้ว่าโบรักเขาจนถึงวันนี้ถามว่าโบคิดว่ามันยังไม่จังหวัดจันทบุรีแค่ห่างกันที่ผ่านมามีปัญหาอะไรกันมาบ้างโบยอมรับว่าปัญหาจุกจิกพูดไม่เข้าหูกิริยาไม่น่ารักมีอยู่แล้วอาจจะอยู่ในจุดที่หาสิ่งที่ตัวเองมีความสุขมากขึ้นหรืออยากทำอะไรโบไม่รู้โบถามไปหมดแล้วได้คำตอบบางอย่างไม่ได้คำตอบไม่ขอลงรายละเอียด มดดำเผยถึงความช็อกด้วยว่าโบบอกไว้ก่อนวันนี้ต้องมาออกรายการมดดำนะเชื่อเปล่าฉันไม่มีคำถามเลิกกันเลยสักคำอยู่ดีๆกูก็แอบช็อกตอนที่น้องเดินมาบอกพี่มดหนูเพิ่งเลิกก่อนเข้ารายการพี่เมื่อกี้ขณะที่หนูกำลังแต่งหน้าให้เกียรติรอคำตอบเขาว่าเอายังไงสิ่งที่ได้กลับมาคือ โบกล่าวว่าก่อนจะได้คุยแอบวางอะไรคาใจให้เวลารักษาต่อให้มันยากโบก็ต้องยอมรับการตัดสินใจโบไม่ได้อยากเลิกมันมีค่าสำหรับโบกับการได้อยู่กับเขาเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวต่างคนต่างมีไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองอยากทำเขาทำงานเยอะเขาทุ่มเทเขาเหนื่อยเขาทำเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวชื่นชมเขามากเขาทุ่มเทมาตลอดเรารู้สึกว่าคนนี้ไกด์เราได้วันไหนเราเคว้งหรือมีคำถามที่ตอบไม่ได้เราเลยรู้สึกเขาเป็นคนที่เราอยากไปต่อยาวๆไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานหรืออะไรแค่นั้นมันมีค่ามากไม่คิดว่าโบจะมีวันนี้โบเห็นภาพของเราตลอดว่าอนาคตจะเป็นแบบนี้แบบนี้ทุกวันนี้ยังเห็นอยู่เลยแต่มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ถามว่าโอกาสจะดีขึ้นโบตอบว่าไม่รู้ความหวังในใจเรามีตลอดยังจะรอเขาไม่รู้จะรอนานแค่ไหนยังสับสนมึนๆอึ้งๆขณะที่รายการขึ้นภาพคู่ของโบและก๊อตครั้งยังหวานชื่นทำโบร้องไห้หนักอีกมันมีโมเมนต์ happy ด้วยกันเยอะมากยิ่งดูยิ่งจี๊ดวันนี้ที่ได้คุยกับเขาก็เปิดใจคุยทั้งหมดอะไรที่อยากพูดขออนุญาตเสือกคำถามที่ถามเขาว่าอะไรก่อนออกรายการมันถึงหนักอึ้งเลยโบตอบว่าโบบอกว่าโบจะไปทำงานน่าจะมีการถามเรื่องนี้โบควรตอบว่าอะไรเขาก็อยากพูดอะไรหยุดพูดได้เลยเขายังไม่ได้บอกเลิกเขาไม่ได้ใช้คำนั้นแต่เขาแค่บางทีมันไม่จำเป็นต้องพูดคำนั้นก็ได้เสียงหรือสัญญาณที่เขาบอกมันชัดมากช่วงแรกไม่มีคำนั้นเลยตอนนี้มันเย็นชาไปแล้วอยากพูดพูดเลยใช่เขาก็แล้วแต่เขาก็รู้ว่าโบจะพูดแบบไหน